มีคนบอกว่าห้าแสนโทรหาพี่คิมเหรอห้าแสนโทรหาพี่คิมเหรอไม่รู้นะจะไลฟ์หรือเปล่าเพราะพี่คิมเพิ่งเสร็จงานเนี่ยจะจะรับหรือเปล่าพี่คิมเพิ่งเสร็จงานเนี่ยป่านนี้กลับบ้านอาบน้ำหรือเปล่าเหรอโทรหาอ่ะโทรหาแล้วไงอ่ะถ้าพอผมโทรหาไปแล้วผมจะได้อะไรอ่ะผมต้องทำยังไงต่อแค่ผมโทรหาแล้วทุกคนอยากอยากอยากให้อะไรอ่ะอ่ะอ่ะเอาให้ถึงเอาให้ถึงก่อนเอาให้ถึงก่อนเดี๋ยวจะลองโทรดูฮะอ่ะเอาไปถึงห้าแสนกดมาดิกดมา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 เฮ้ยดูว่าไปมันจะถึงแล้วนะเนี่ยมันจะถึงแล้วนะเนี่ยส่งของขวัญให้ด้วยเดบอกให้โทรหาพี่คิมมาส่งของขวัญให้ด้วยถ้าจะเป่าหนูขอของขวัญด้วยได้ไหมล่ะจะให้หนูโทรหาพี่คิมอ่ะเนี่ยห้าแสนแล้วเนี่ยห้าแสนแล้วเนี่ยอ่ะต้องโทรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วมือถือไงมือถือก็ต้องใช้ไงอ่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะเราลองโทรดูลองโทรดูจัดไปดิจะรับไหมไม่รู้นะผมไม่รับประกันนะผมไม่รับประกันนะอ่ะอยู่ไหนวะอ่าโทรละโทรละรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรับไหมไม่รับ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 จ้าไม่รับนะครับทุกคนเสียใจนะเสียใจหมายถึงว่าเสียใจด้วยกับทุกคนนะครับ